คุณแม่มาดูใครคะ
ฮะ
โอ
มีก็ยัง
้ยคุณแม่
มีแล้วขอเสียงหน่อยได้ไหม อ่ามีแล้วสบายใจ นะ ว่าเป็นแบบโอ้ยสวัสดีครับ ฮะ ขอหน้าไม่ทันสมัยหน่อยโอ้ นะ หน้าคนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัยโอ้สุดยอดมาก ถ้ายิ้มไม่หวานน้องจึงไม่พานเปลี่ยนใจ ไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานก็ไส้บาดใจเอาปาดคอโอ้ตายแล้วมั้งเนี่ย อ้วกฮะ สวยจนอ้วกแตกไปแหม หน้าไม่ทันสมัย อ่ะ
ไปนอนเลย
ต่อเลยอ่ะต่อเลยดีกว่าไป ฮะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่หนูบล็อกไปเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคุณแม่
ช่วงนี้สนุกกันยาวๆไปนะครับผม
ให้เขาไปที่ชอบที่ชอบนะคะคุณแม่ค่ะ
มา
เต้นนานๆหน่อยฝนตกอย่างเงี้ย
บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว
คุณแม่ของน้องอะอยู่ในร่มนะคะ แม่แม่นี่แหละค่ะที่เปียก
อยากให้เจ้า เป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ท่านแก่ท่านเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง อพี่เองเราก็งานหนักหน่วงทุกวันพี่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ฉันเคยบอกเรา อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเคอยากให้หลานคอยเปลฝากพี่ฝากให้ หากให้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นไม่รำคาญมาที่มา มาที่มามาที่พันตามาเป็นแม่บ้านหากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวไปเรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดนะยอดชีวามาที่มามาเป็นทองแผ่นเดียวกัน วันนี้น่ารักจังเลยอ่ะใจฟูมากเลยถือร่มอยู่ก็ยังโยกกันได้ มา สิมา มาสิมา มาซิดคันตามาเป็นแม่ไม้ หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยท่านจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดมูลค่า มารักพี่เถิดไม่ยอดชีวา มาที่มามาเป็นของแผ่นเดียวกัน ขอบคุณครับ